หวัดดีค่ะพี่น้องหวัดดีค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในรถนะคะ มาหับลูกชายมาถ่าหับลูกชายนะคะ เพิ่นสิ อีกประมาณ15นาทีก็เลิกเรียนแล้วพี่น้อง เอ๊ะเราสิไปนั่งทางนอกบ่ นั่งทางในรถก็ได้นี่ล่ะ นั่งข้างนอกใต้ต้น อันนี้ก็บ่ได้เอาแนวตั้งขากล้องมา นั่งอยู่ไสก็ได้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่ไสก็ได้เว้าอยู่ไสก็ได้ดอก นั่งในรถนี่แหละนะ ถ้าออกไปทางนอกก็ รบกวนเขาเจ้าเพราะว่าเขามาว่ายน้ำกัน โอ้ คนมาว่ายน้ำเปิดเทอมแล้วพี่น้องวงเวียนชีวิต วงเวียนชีวิต วงจรชีวิตก็ได้กลับมาพ้อกันอยู่หม่องหน้าสาว่ายน้ำอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะอีหยังเพราะว่าหน้าสาว่ายน้ำเขาสิมีเน็ตให้ข่อยข่อยก็มาอาศัยเน็ตเขาเจ้าพี่น้องเพราะโทรศัพท์เขาบ่มีเน็ตข่อยบ่ได้ต่อโทรศัพท์เข้าเน็ตพี่น้องหลายคนก็บอกว่าทำธุรกิจน่ะทำไมไม่ต่อโทรศัพท์เข้าเน็ตเพิ่นว่าเวลาไปไหนมาไหนจะได้รับลูกค้าแต่ข่อยอยากสิบอกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง บ่มีเน็ตนั่นก็ดีอย่าง เพราะว่าเฮาสิได้มีเวลาให้เจ้าของมีเวลาให้คนข้างๆถ้าโทรศัพท์เรามีเน็ตในทุกๆที่ที่เราไปที่เราอยู่นะพี่น้อง เฮาสิบ่ให้ใจเฮาสิบ่ให้คุณค่าเฮาสิบ่เห็นคุณค่าคนที่เฮาอยู่ข้างๆเราจะไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่ทำเพราะว่าเฮาสิอยู่แต่กับหน้าจอ หลายคนก็ถาม เป็นเจ้าของธุรกิจทำไมไม่ติดเน็ตไว้ในโทรศัพท์ มันทำได้ทำแบบว่า เฮ็ดใบสัญญากับอินเทอร์เน็ตได้เฮ็ดได้เบิดล่ะพี่น้องข้อยสิเอาเน็ตซัดปานใดข้อยก็เฮ็ดได้แต่ว่าข้อยอยากมีเวลาส่วนตัวให้เจ้าของบ้างพี่น้องในบางครั้งเนี่ยเฮาก็ต้องการเวลาแบบส่วนตัวก็คือออกพื้นที่ออกไปทางใดก็ซ่างบ่มีเน็ตเฮาก็บ่ตายเฮาอยู่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดมาพร้อมเน็ตถึงเวลาทำงาน เฮาก็ ที่เอาพี่น้องมาฟังหัวข้อนี่เห็นหัวข้อคือสิพากันตกใจเนาะอะไรก็กูอะไรก็กูพะนะ คนที่สิเป็นทุกข์คนที่เป็นทุกข์นะพี่น้องส่วนมากก็คำว่าคำนี้ล่ะ คนที่เป็นทุกข์ทั้งหลายแหล่นะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ว่าอะไรก็กูอะไรก็กูอีหยังกับกูเนาะสูบ่พ้นกูอีหยังประมาณนี้ตั้งกล้องอยู่ไสล่ะพี่น้องแป๊บนึงเด้อ ตั้งนี่เห็นอยู่บ่ต่ำ ตั้งนี่ก็ได้เนาะ โหยตุ่มลงก็บ่เป็นหยังธรรมดา นะพี่น้อง หลายคนเป็นทุกข์กับเพราะคำว่าอะไรก็กูอะไรก็กูนี่ล่ะ เพราะว่าหนึ่ง เรื่องครอบครัวหนึ่งพ่อแม่หนึ่งเรื่องพี่น้องหนึ่งพี่น้องอีหยังก็สร้างถ้าเฮาทำความเข้าใจในชีวิตเฮาสิบ่ไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเลย คนอื่นก็คือคนที่เขามีครอบมีครัวของเจ้าของนะพี่น้องส่วนพ่อแม่นี่บ่แม่นคนอื่นพ่อแม่นี่คือพ่อแม่คือคนที่ให้ชีวิตเฮามาถ้าบ่มีพ่อแม่เฮาก็สิบ่ได้เกิดมานั่งเฮาก็สิบ่ได้มานั่งอยู่นี่แม่นบ่พี่น้องนั่นล่ะ สิซอยไผสิเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ ถ้าเราไม่ได้ทำด้วยใจนะพี่น้องมันจะเกิดคำว่าอะไรก็กูอะไรก็กู ถ้าเรามีอะไรก็กูอีหยังก็กูแล้วสิมีตัวกูทำไม ถ้าจันก็อย่ามีตัวกูของกู ถ้ามีตัวกูของกูขึ้นมาเมื่อไหร่เราเป็นทุกข์เมื่อนั้น เพราะว่าอันนั้นก็ของกู อันนี้ก็ลูกกู อันนี้ก็ผัวกู อันนั้นก็สมบัติกู อันนี้ก็โอ้มีแต่ของกู เงินที่กูส่งให้ก็เป็นเงินของกู เราเป็นทุกข์ นะพี่น้อง งั้นเราก็จงวางตัวกูลง แล้วก็มาทำหน้าที่ คำว่าหน้าที่มันจะไม่มีของกูเด็ดขาด มันจะไม่มีตัวกูเด็ดขาดนะคะ หน้าที่คืออิหยัง หน้าที่ลูก แม่นบ่ หน้าที่ลูก หน้าที่แม่ หน้าที่ภรรยา เฮ็ดให้มันถูก เฮ็ดให้มันดี แล้วมันจะไม่ทุกข์ เรื่องส่งเงินให้พ่อแม่คือกัน หลายคนเป็นทุกข์ เพราะว่าส่งเงินให้พ่อแม่ เพราะว่าอันส่งบ่เป็น ส่งเงินปุ๊บ พอส่งเงินแล้วก็เกิดความแบบว่า ย้านเพิ่นใช้เปลือง ย้านเพิ่นเอาไปใช้ในทางที่แบบว่าบ่ถูกนะพี่น้อง ก็เลยส่งเงินให้แม่ปุ๊บ ก็โทรไป แม่ ใช้เงินประหยัดประหยัดแหน่เด้อแม่ อันส่งไปให้แล้ว แม่อย่าเอาไปใช้นั่นไปใช้นี่หลาย จะแจกลูกแจกหลานหลายพี่น้อง ถ้าส่งให้เพิ่นแล้วไปออกคำสั่งแบบซั้นก็บ่ต้องส่ง หัวอกของแม่ พี่น้อง หัวอกของแม่ หรือว่าอิหยังก็ซ่าง ถ้ามีคนเอาเงินมาให้เฮานะ ถ้ามีคนเอาเงินมาให้เฮา หรือว่าซอยเฮา แล้วออกคำสั่ง อย่าสู่ซอยเถาะพี่น้อง คนฟังมันเจ็บปวดนะ ถ้าคุณช่วยเขาแล้วมันเป็นสมบัติของเขาแล้ว คุณอย่าไปออกคำสั่ง คนที่เขาได้รับเงินจากเฮา คนที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากเรา เขาเกรงใจเรานะ เขาสิใช้ เขาสิเฮ็ดอิหยังแต่ละอย่างนี่ เขาบ่ได้เอาออกง่ายๆ เขาก็คิดนะพี่น้อง คนที่ขอเรา คนที่ขอความช่วยเหลือจากเรา ถ้าเขามีทางเลือก เขาจะไม่ขอความช่วยเหลือจากเราแน่นอน ถ้าแบบว่า เว้าง่ายๆ เลยว่า เอาใจเขามาใส่ใจเฮาเนี่ย เวลาเฮาขอเงินผัว หรือว่าขอความช่วยเหลือจากผู้ใดเนี่ย เฮาเกรงใจเขาบ่ เราไม่อยากจะเอ่ยเลยพี่น้อง แต่มันจำเป็นอะ เราไม่อยากจะเอ่ยเลย พอเขาซอยแล้วซอย ช่วยแบบประชดประชัน ช่วยแบบว่า ช่วยแบบผ่านๆ เออ เฮาเอามันแล้ว ช่วยเพราะความรำคาญอะ อย่าไปช่วยเขา เพราะว่ามันจะเกิดตัวกูขึ้นมา มันจะเกิดกรรมขึ้นมา กรรมก็คือว่าบ่ได้เต็มใจซอยเขา แล้วไปซอยเขา มันก็เลยเกิดกรรม กรรมอีหยัง กรรมเพราะว่า อีหยังกะกู อีหยังกะกู กูซอยแล้ว ชีวิตก็บ่ดีขึ้น กูซอยก็คือกดดันเจ้าของ กดดันตัวเอง เป็นทุกข์เอง ถ้าเจ้าซอยเขาแล้วเจ้าบ่ไปคิดต่อเงินที่เจ้าซอย เจ้าให้เขาไป 100,000 หรือว่าเจ้าให้เขาไปเท่าใดก็ซ่าง แล้วเจ้าให้ก็คือให้ เจ้าสิบ่ทุกข์พี่น้อง แต่ถ้าให้แล้วหวังผล ให้แล้วรอผลตอบแทนนี่เป็นทุกข์พี่น้อง อีหยังก็ซ่างนะพี่น้องนะ และอีกอย่างหนึ่งคือคนเฮาเป็นทุกข์เพราะปรุงแต่งความคิด ปรุงแต่งความคิด แล้วก็ยึดติดอยู่กับอดีต อยู่กับอนาคตนะพี่น้อง บ่อยู่กับปัจจุบันก็เลยเป็นทุกข์พี่น้อง ไปมองสิ่งที่ไม่ถูกใจ เจ้าของก็ทุกข์นะพี่น้อง มองปุ๊บแล้วเอามาใส่ใจ มันก็ทุกข์ ถ้ามองแล้ววางลงสักแต่ว่าเห็น บ่เอามาใส่ใจ มันก็บ่ทุกข์ นะพี่น้อง หลายคนมักเอาประสบการณ์เจ้าของไปตัดสินคนนั้นตัดสินคนนี้ว่า สิ่งที่เขาเฮ็ดนั่นบ่ถืก สิ่งที่เขาเฮ็ดนี่มันบ่ดีนะพี่น้อง ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดี แต่เขาทำก็เป็นกรรมของเขา ส่วนตัวเรา เราบอกว่า เออ สิ่งนี้เราเห็นนะ เรากำลังร้อนใจแทนเขานะ ถ้าเราไปใส่ใจ ถ้าเราไปโต้ตอบ ไปคัดค้าน เราก็เป็นทุกข์เอง ก็เป็นกรรมของเราเองนะ นี่แหละ มันเป็นทุกข์เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าเฮาไปมัวแต่ไปเบิ่งสิ่งที่บ่ถูกใจแล้วก็เอามาใส่ใจนะ ถ้าเรามองเฉยๆ เราดูเฉยๆ เราไม่เอามาใส่ใจ เราก็ไม่ทุกข์ มันก็ไม่เกิดกรรม ไปเห็นปุ๊บ เอามาใส่ใจปั๊บ เกิดกรรมทันที ถ้าบ่เกิดกรรมทางความคิดก็เกิดกรรมทางการกระทำ กรรมทางคำเว้า พี่น้อง สามกรรมนี่อันตรายแฮงนะพี่น้องนะ ก่อนที่ว่ามันสิเกิดกรรมทางการกระทำ มันต้องเกิดกรรมจากความคิดก่อน ถ้าเฮาบ่คิดสิเว้า บ่คิดสิว่า บ่คิดสิด่าเขาน่ะ มันบ่เกิดกรรมทางการกระทำแน่นอน ก็เหมือนกับงานที่เราทำอยู่นี้ เฮาเฮ็ดงานเนี่ย คนมีอคติกับเฮา ขายของไม่อายคนเหรอ โพสต์ขายไม่อายคนเหรอ เอาพี่น้อง ข้าแต่อายคนอยู่หั่น ข้อยบ่ได้กินบ่ได้อยากเด้พี่น้อง อย่าสู่อายคน โพสต์ขายของ อย่าสู่อายคน เวลาทำมาหากิน อย่าสู่ไปอาย เพราะว่าคนที่เขาแนมเฮา คนที่เขาว่าเฮา คนที่เขามีอคติกับเฮานั่น เขาบ่ได้ซอยเฮามีอยู่มีกิน เขาบ่ได้เอาเงินมาให้เฮา มีแต่เฮาเท่านั้นที่ซอยตัวเจ้าของ แล้วก็อย่าไปเกลียดเขา อย่าไปต่อต้านเขาที่เขาบ่มักเฮา ที่เฮาโพสต์ขายสิ่งขายของ หรือว่าเฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดหน้าที่ อย่าไปเกลียดเขา เกลียดเขาเราเป็นทุกข์ ไม่ชอบเขาเราเป็นทุกข์ อิหยังซะทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานของเฮาไป เฮ็ดหน้าที่ของเฮาไป ถ้าของเฮาดี เฮาบริการด้วยใจ เดี๋ยวคนก็มาหาเฮาเองนะ อย่าไปบังคับลูกค้า อย่าไปบังคับหมู่ร่วมงาน อย่าไปบังคับผู้ใด อย่าไปบังคับยอด อย่าไปบังคับให้ใครต้องการ แต่จงบังคับตัวเองให้ทำให้มันขัดใจกิเลสนะพี่น้อง ให้มันขัดใจกิเลส อย่าไปตามใจกิเลส อย่าไปให้ความร่วมมือกับกิเลสกับพ่อนะ น้องนิ้งสวัสดีจ้า น้องนิ้งว่าจังไหน น้องนิ้งบอกว่า แม่นหลายค่ะ ให้แล้วหวังผล อันนี้แม่นอีหลี ให้โดยไม่บริสุทธิ์ใจนี่แม่น ให้แล้วหวังผลเป็นทุกข์ เพราะว่าสิรอคอยจากเขา ก็เหมือนกับเราปล่อยเงินกู้เราอยากได้ดอก แต่ว่าถ้าเราบอกว่า อ่ะ เอาเงินไปซะ ไม่เอาแล้ว ไม่อยากได้ดอกแล้วนะ เราก็จะไม่ทุกข์ แต่ว่าเราให้ไปแล้วเพื่อหวังผล เอาปล่อยเงิน เขาก็ต้องอยากได้เงินคืน ไม่เอาดอกก็ได้ อย่าไปคิดเอาดอกกับเขาเถอะพี่น้องเนาะ เขาหาซ้ำสิหาต้นมาคืนเฮา มันก็สิตายพอแฮง แต่ว่าถ้าไม่อยากเป็นทุกข์ อย่าปล่อยดีกว่านะพี่น้อง ถ้าบ่อยากเป็นทุกข์ก็อย่าปล่อย ถ้าว่าเจ้าคิดสิปล่อยแล้วเป็นทุกข์แน่นอนนะพี่น้อง อิหยังก็ซ่าง ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ เราก็จะได้ใจเขามา สมบัติต่างๆ ที่เรามีเนี่ย มันบ่แม่นของเฮา โลกเขาให้เราเช่ามาใช้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ใช้ให้มันเป็น ใช้ให้มันดี แล้วเราก็จะไม่ทุกข์นะพี่น้อง อิหยังก็ซ่าง เงินเฮ็ดอัน เงินเนี่ย เฮ็ดให้มันมี เฮ็ดให้มีประโยชน์มันก็มี เฮ็ดให้มัน ไปเฮ็ดให้มันบ่มีประโยชน์มันก็มีนะพี่น้อง เงินให้ทั้งคุณแล้วโทษ ทุกอย่างให้ทั้งคุณแล้วโทษ ดีเกินไปก็บ่ดี เลวเกินไปก็บ่ดี เอาผสมผสานกันดีบ้างชั่วบ้างปนกันไป แต่ว่าความชั่วนั่นอย่าไปเบียดเบียนผู้ใดพี่น้อง ความชั่วของเราที่เราทำน่ะ ให้ทำแทนกันไม่ได้นะพี่น้อง บางครั้งคนเฮามันชั่วเพราะว่ามันจำเป็นนะ เพิ่นบอกว่าห้ามตั๋วห้ามโกหก แต่ข้อยอยากสิบอกว่าบางครั้งการโกหก มันไม่ฆ่าตัวเอง มันไม่ทำร้ายคนอื่นก็โกหกไปโลดพี่น้องนะ ผิดศีลห้าบางเรื่อง ผิดศีลห้าด้วยการโกหก โกหกแล้วไม่ทำ โกหกแล้วแบบว่าเฮ็ดให้เขาสบายใจก็โกหกไป แต่ว่าอย่าไปโกหกเรื่องที่บ่ดีก็แล้วกัน เรื่องที่ผิดศีลอย่าไปโกหกก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็ตามแต่ อย่างสมมุติว่าเขาถามว่า ได้ส่งเงินมาบ้านดูบ่ ผัวถาม บ่ บ่ได้ส่งดูดอก ส่งเท่าที่เจ้าเห็นนั่นล่ะนะ อันเรื่องลักส่งบ่ต้องบอกเขาพี่น้อง เพราะว่าเขาสิบ่สำบายใจนะ เฮาก็บ่อยากให้เขาสำบายใจ เฮาก็บ่อยากให้เขาทุกข์ใจเนาะ เฮาก็อย่าไปเฮ็ดนะ เอาล่ะพี่น้อง แคทก็ขอโตเด้อ ลูกชายสิออกมาแล้ว ไปพ้อกันโอกาสหน้ากับรายการส่องสันนะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่อยากทุกข์ก็อย่ามีตัวกูของกู ถ้าเราไม่มีตัวกูของกูแล้ว เราจะไม่เกิดคำว่าอะไรก็กู อะไรก็กูนะพี่น้อง เราจะไม่มีเด็ดขาดเลยนะพี่น้อง วางตัวกูของกูลง ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่ใช่ของกู แต่เป็นของโลก เป็นของธรรมชาติ สังขารนี้ก็เหมือนกัน สังขารนี้ก็เป็นของธรรมชาติพี่น้อง มันเกิดจากธาตุนะพี่น้อง ธาตุสี่ขันธ์ห้านะ ดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวของเรา มีความเจ็บ ความป่วย ความตาย มีทุกสิ่งทุกอย่างในนี่แหละ เกิดมาใช้ชีวิตงอกงอกงอกแล้วก็ตายพี่น้อง แล้วตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ไหม สิ่งที่มีประโยชน์ก็คือ ไม่มีความทุกข์นั่นแหละ สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด มีคุณค่าที่สุดก็คือหลุดพ้นจากความทุกข์ บ่ไปยึดมั่น บ่ไปเก็บ บ่ไปกำอีหยังไว้นะคะ นั่นล่ะเนาะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ละออกไป เราเกิดมาบนโลกนี้เพื่อสะสาง ไม่ใช่สะสมนะพี่น้อง อย่าเก็บอย่ากำไว้ อย่าห่วงไว้ อย่าขี้ถี่ขี้เหนียว ให้ได้ก็ให้ บ่แม่นของเฮาดอก ให้ไปเฮาก็ได้น้ำใจเขา เงินน้ำใจนี่มันซื้อบ่ได้ ความสุขทางใจมันก็ซื้อบ่ได้นะพี่น้อง ต้องเอาใจแลกใจเท่านั้นนะพี่น้อง วัตถุมันอาจสิซื้อได้อยู่ เรื่องบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเงินซื้อความสุข เงินซื้อความฮักที่แท้จริงบ่ได้ เงินซื้อสุขภาพ เงินซื้อความตายบ่ได้นะพี่น้อง เอาละ แคทก็ขอตัวไปพ้อกันโอกาสหน้ากับรายการส่องสันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าฟังแล้วดีมีประโยชน์ ฟังแล้วมีความรู้สึกดีๆ ก็แบ่งปันกันได้พี่น้อง แคทก็ขอตัวค่ะ เสร็จสิ้น